สวัสดีครับมาพบกับเกมที่หนึ่งการ แข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับเกมที่หนึ่ง เราเดินฝั่งนี้ขึ้นบ้างนะครับยังใช้รูปเสี่ยงเหมือนเดิม ใช้รูปเสี่ยงเหมือนเดิม <laughs> คู่แข่งน่าจะเดินมาตรฐานหรือเปล่า ขึ้นไปครับ เขาต่อขึ้นมาเลย เขาไม่สนใจ <laughs> ว่าเราจะเล่นรูปอะไร อืม แปดสิบเอ็ดครับ สิบเอ็ดสิบห้าครับสิบเอ็ดสิบห้าไป ต่ออีกครั้งหนึ่งโอ้โหคนนี้ขาต่อเลยครับตัวนี้ ต่อด่าเลย ขึ้นไปครับหลบมุมก่อน เดี๋ยวจะโดนบีบกินฟรี <laughs> เดี๋ยวจะโดนบีบกินฟรี ขึ้นไปครับ อืม มานี่ สองมาหกครับ อืม โอ้ยรู้งี้ขึ้นขึ้นแปดสิบเอ็ดก่อนเนาะ รู้งี้ขึ้นแปดสิบเอ็ดก่อน ไม่งั้นได้โยนสามเลย <laughs> สมมติว่าขึ้นผมขึ้นแปดสิบเอ็ดแล้วเขาขึ้นมาแบบนี้นะผมได้ยิงสามเลยนะล่มเลย สิบเอ็ดสิบหก สามมาแปดสองมาหกเลยแหละ น่าจะแพ้นะครับเกมนี้ ผมเลือกที่ที่จะเล่นเสี่ยงตัวนี้เองนะครับทดสอบหมาก หากไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไร เอาครับ เลือกที่จะเล่นเสี่ยงเอง ไปครับ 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 หลบแล้วทีนี้ ไปครับ รู้ไหมว่าทำไมผมไม่ไปยี่สิบเจ็ดเพราะว่า เขาจะเดินสามสิบ ยี่สิบห้าแล้วก็สามไปสิบสองถ้าผมไปยี่สิบเจ็ดนะครับ เมื่อสักครู่นี้ <laughs> ผมจะโดนล่มเลยนะ <coughs> ถ้าไปยี่สิบเจ็ดผมโดนล่มนะครับ เอาละครับมาแล้ว เข้าฮอตตัวที่ สองของเขานะครับ โอเคครับ เข้ากิน ปลายกระดานใครจะเคี่ยวกัน <laughs> ปลายกระดานใครจะเคี่ยวกว่ากัน กินฟรีหนึ่งตัว ถ้าหลบโดนสามนะ ถ้าหลบมาสิบห้าเมื่อไหร่ผมเดินสามเอ็ดยี่สิบหก ถ้าหลบเมื่อไหร่โดนสามนะครับ เอาละครับ หากใครชมไม่ครบสี่เกมก็ ติดตามชมต่อที่ช่องคัมภีร์มหอตใน YouTube นะครับ ใน YouTube หากใครใครชมไม่ครบทั้งสี่เกม เตรียมค่าฮอตครับเรา พลิกเกมนะครับเราพลิกเกมกลับมาได้ จัดเป็นรองเราก็มีโอกาสที่จะชนะได้ครับตัวนี้ ไล่กินเรา สิบห้า สิบแปด สิบห้า สิบแปด สิบแปด ยี่สิบสอง เราปล่อยให้กินได้นะ ถ้าสมมติว่าเขาจับหมายเลขสิบแปดอ่าเราปล่อยให้กินได้นะครับ เราอาจจะไป สิบสาม สิบเจ็ดแล้วก็เขากินแล้วก็ไปยี่สิบหกก็ได้ หรือเราจะเลือกไปตัวนี้ก่อนก็ได้ ให้เขากินอย่างนี้แล้วก็ฆ่าฮอตซะ หรือว่าไปจับยี่สิบหกก็ได้นะครับเมื่อกี้นี้ผมก็ลืม <laughs> จริงๆเอาฮอตไปจับยี่สิบหกก็ได้เนาะ <laughs> คือไม่ต้องฆ่าฮอตหรอก โอเคนะครับกระดานที่สองกระดานที่หนึ่งฟุกมาครับ จะตัดหน้า ถ้าจะเดินย่อเดี๋ยวก็จะว่าเป็น เอ ไอ อีกเดินขึ้นไปเลยให้ตัดนะครับ ให้ตัดข้างเลย ขึ้นไปครับ ขึ้นไป มาครับ ขึ้นมา ไปยี่สิบแปดยี่สิบสี่เนาะเผื่อได้ร่มเนาะ เผื่อเขาใจดีเดินสิบห้าให้ อ้าวไม่เดินนะครับ <laughs> ไม่เดินไม่เดิน สิบสี่สิบเก้า หายากแล้วร่มแบบนี้นะครับเหมือนคนมีคนรู้เยอะแล้วนะครับ มันมีคนรู้เยอะแล้วสามสิบยี่สิบห้าครับผม โดนตัดหน้า เอ้ยไม่ใช่โดนตัดหน้าสิเกมนี้โดนตัดข้างเอากินฟรีนะครับกินฟรี ต่อเข้าไป ต่อเข้ามา แล้วไปทำท่าจะไปยกฟรีดิ <laughs> จะไปกินฟรีหมายเลขสิบแปดซะหน่อย เขาจะทันไหมเขาไม่ทันนะครับดูแล้วเขาไม่ทันนะ ยังไงเขาก็เข้ามาประคองตัวนี้ไม่ทันนะครับ มีแต่จะเข้ามาเบียด เฉยๆมีแต่จะเข้ามาเบียด ไปครับ ขึ้นมา ต้องเขาต้องได้เส้นก่อนก่อนเขาจะเข้าฮอตนะครับ เขาต้องได้เส้นก่อน ไปครับ เป็นอย่างนี้ทุกทีเลยผมเลยเบื่อจอโทรศัพท์นะครับ มันจอมันจะรูดเข้ามา เข้าฮอตไม่ได้นะครับ ฝั่งหงายเข้าฮอตไม่ได้เข้าฮอตแพ้เลย เราจะเดินสิบเอ็ดไปเจ็ดแล้วก็เจ็ดไปสองทันที ไม่สนว่าเขาจะเข้าตาไหนนะนะครับเราเดิน สิบเอ็ดไปเจ็ด แล้วก็เจ็ดไปสอง เรียบร้อยนะครับ ไล่มา ประกบไว้แค่นั้นจบนะครับ เรียบร้อย อ่า สวัสดีครับมาพบกับเกมที่สามที่สี่พบคนเดิมนะครับ <laughs> พบคนเดิมไม่รู้เขาจะตัดข้างอยู่ไหมนะครับดูดู เอาตัดหน้านะครับทีนี้ <laughs> ตัดหน้า แก้เกมตัดหน้าตัดข้างเลยวันนี้ ทีนี้ขึ้นมานะเป็นอีกแล้ว ลืมทุกทีเลย ไปครับ มาแล้ว ขึ้นไป ตัวนี้ตัวผมตัวผมแพ้เลยแหละ <laughs> ตัวผมแพ้เลยนะครับตัวตัด ตัดหน้าตัวนี้ เอ๊ ถ้าเดินมาแบบนี้เรายี่สิบ สิบหก ยี่สิบสาม สิบแปดได้ไม่ใช่เหรอ ถ้าเดินมาทรงนี้นะ ถ้าเดินมาทรงนี้นะครับ มันเข้าล็อกนะ ถ้าจำไม่ผิดมันเข้าล็อกนะครับ ถ้าจำไม่ผิดมันเข้าล็อก เอาละเดินลงมา ล็อกแพ้เหรอโอ้ล็อกแพ้นี่หว่า <laughs> มันต้องเดินยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่มันต้องไม่ต่อเนาะ มันต้องไม่ต่อใช่ไหม <laughs> ผมก็ลืมแล้วนี่ โอ้ยตายแล้วจะมาแพ้อีกครั้งหนึ่งแล้วนี่ อุตส่าห์เล่นมาตั้งนานมาแพ้ลูกง่ายๆนะครับ ลืมนะครับลืมจริงๆ ลืมลืมลืม มันเข้าล็อกมันมาเหนื่อยได้มันเข้าล็อกแพ้ ที่ไหนได้มันเข้าล็อกแพ้ ที่ไหนได้มันเข้าล็อกแพ้นะครับ <laughs> เขาไล่กิน เดินให้กินครับ ไปเข้าฮอต มาดูความพยายามของผมนะครับในการแก้ปัญหา ว่าผมจะเสมอได้ไหม ผมเดินผิดติดแพ้แล้วนะครับตอนนี้ ตรงไปต่อยี่สิบ สิบหกแล้วก็ยี่สิบสาม สิบแปดนั่นแหละ จังหวะยิงสองนั่นแหละผิดนะครับจริงๆต้องเดินยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ต้องไม่ยิงสองอ้าวผมฟุกชนะเฉยครับตัวนี้ ผมได้สอง <laughs> ผมได้สองนะครับผมฟุกชนะเฉยเลย มันอยู่ที่ความพยายามของเรานะครับ เรียบร้อยนะครับผมเดินตัวเบี้ยอย่างเดียวก็พอแล้วเนี่ย เอาลืมลืมไปจับหมายเลขสิบเก้า โทษทีโทษที ลืมไปจับหมายเลขสิบเก้า โอเคครับ อ่า กินที่สี่ครับ เกือบ เกือบแพ้นะครับเมื่อกี้นี่ก็คือจริงๆถ้าเป็นคนอื่นน่าน่าจะแพ้แล้วแหละ คนนี้น่าจะไม่ค่อยเคี่ยวเรื่องปลายกระดานเท่าไหร่ ถ้าเป็นคนอื่นผมแพ้ไปแล้วนะครับ เกือบแพ้ตัดหน้า <laughs> เกือบแพ้ตัดหน้า <laughs> เดินผิดนะครับอย่าไปเอาแนวทางเด็ดขาดตัวเมื่อกี้เนี่ยอย่าไปเอาแนวทางเด็ดขาด เดินผิดเดินผิด คราวนี้มาเจออีปุ้มครับ คราวนี้มาเจออีปุ้ม ไปครับตัวนี้ ฟันเข้ามา สับโชะโชะโชะเข้ามา คราวนี้ไปไหนดี สิบสอง สิบหก จะมาต่อนะครับเขาจะมาต่อ เราก็เดินสิบ สิบสี่ให้กิน แล้วเราก็เดินสิบหก ยี่สิบนะครับตามสูตรเรา ตามสูตรเรา ยี่สิบ ยี่สิบสี่ หนีเข้ามุมเพราะเขาเพราะเขากลัวโดนกินฟรีเขาเลยหนีเข้ามุม เข้ามานี่ปุ๊บเราก็ไปสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดปุ๊บเราเดิน สองมาเจ็ดก่อนสองมาเจ็ด ก็ยกฟรี ยกฟรี เราก็กินสิบเจ็ด สิบสี่ให้เขาเข้ากินด้วย ถ้าเขากินด้วยเราเราชนะนะครับเพราะเราจะฆ่าฮอตคืน คอยดูดีๆนะครับ เรียบร้อยนะครับ <laughs> เรียบร้อย